นี่คือน้ำตกตาดเหืองครับทุกคน เป็นน้ำตกที่อยู่ในเขตของอุทยานแห่งชาติภูสวนทราย หลังจากที่ผมออกจากอุทยานแห่งชาติภูสอยดาว และพักที่อำเภอน้ำปาด 2 คืน ก็เดินทางต่อมาที่อุทยานแห่งชาติภูสวนทราย ตัวน้ำตกเป็นเส้นแบ่งระหว่างประเทศไทยและประเทศลาว คุ้นๆไหม มันเหมือนยอดเขาภูสอยดาวเลย เอาจริงๆ ผมไม่คิดว่ามันจะสวยขนาดนี้นะ นึกว่าจะเป็นแค่น้ำตกเล็ก ๆ เดินลงน่ะไม่เท่าไหร่ แต่เดินขึ้นนี่สิ ผมละใจจะขาด ประเด็นคือผมลงไปแล้วลืมเอาขาตั้งกล้องลงไปไง ก็ต้องขึ้นลงสองรอบ แล้วต้องแข่งกับเวลาด้วยนะ เพราะมัน 4 โมงเย็นแล้ว ในป่ากำลังมืด มีแค่ผมคนเดียวด้วยนะในนั้นน่ะ
เมื่อกี้ลงไปข้างล่าง 200 เมตร ลงไปถึงน้ำตก ลืมเอาขาตั้งกล้องลงไป ไม่นึกว่ามันจะสวย พอลงไปถึงข้างล่าง เหี้ย โคตรสวยเลยอ่ะ ผมเลยต้องขึ้นมาเอาขาตั้งกล้อง แล้วกลับไปถ่ายตัวเองอีกรอบหนึ่ง